ชาตรี ศรีชลเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชายเสียงดีเลือดนักสู้จากเมืองน้ำเค็ม เขามีความสามารถทั้งการร้องเพลงรวมทั้งการประพันธ์เพลงลูกทุ่งในระดับชั้นแนวหน้าของวงการลูกทุ่งเมืองไทย ผลงานเพลงทั้งที่เขาร้องและประพันธ์เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงมากมายชาตรี ศรีชลเป็นเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างเพลงสาวผักไห่สมัครรักสมัครแฟนและอื่นๆอีกมากชาตรี ศรีชลมีชื่อจริงว่านายสมบูรณ์ลีเสงเกิดเมื่อวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์ปี 2492 ที่บ้านนากระรอกตำบลทุ่งขวางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีพ่อชื่อนายเผือกแม่ชื่อนางสอนลีเสงเป็นลูกคนที่ 5 ในจำนวนพี่น้อง 8 คนเรียนหนังสือจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนชนชายโรงเรียนประจำจังหวัดชลบุรีก้าวเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งด้วยการไปสมัครร้องเพลงกับวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองในยุคแรกก่อนออกจากวงครูสำเนียงก็มาสมัครอยู่กับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญขณะนั้นครูสุรพลเสียชีวิตแล้วและมีศรีนวลสมบัติเจริญเป็นหัวหน้าวงเมื่อปลายปี 2511 โดยแต่งเพลงและช่วยเคาะจังหวะการร้องเพลงให้ศรีนวลในช่วงแรกๆคือเพลงรักหน่อยนะจนศรีนวลมีชื่อเสียงเมื่อปี 2513 ออกจากวงศรีนวลสมบัติเจริญมาตั้งวงเป็นของตัวเองแต่ทำวงแค่ปีเดียวมีปัญหาต้องยุบวงเนื่องจากต้องโทษด้วยข้อคดีหนีการเกณฑ์ทหารเมื่อพ้นโทษแล้วได้ตั้งวงใหม่และประสบความสำเร็จด้วยเพลงไปเอาเหล้ามาจากการประพันธ์ของตัวเองหลังจากเลิกวงแล้วก็ร้องเพลงตามห้องอาหารและรับเชิญเป็นบางโอกาสชาตรี ศรีชลร้องเพลงบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกคือเพลงบัวหลวงในปี 2512 ซึ่งแต่งไว้ก่อนเข้าวงการส่วนผลงานเพลงที่สร้างชื่อมีมากมายอาทิสมัครรักสมัครแฟนช้ำรักจากเมืองชล สาวผักไห่วอนแฟนเพลงโฉมนางเมาเหล้าเมารักรอไม่ไหวสาวอาปาเช่และอื่นๆอีกมากมายชาตรี ศรีชลถือว่าเป็นนักร้องอัจฉริยะคนหนึ่งในวันหนึ่งหนึ่งสามารถประพันธ์เพลงได้หลายสิบเพลงเลยทีเดียวโดยเฉพาะถ้าได้ดื่มสุราด้วยแล้วว่ากันว่าสมองแล่นเขียนเพลงได้อรรถรสยิ่งนักเพลงที่ชาตรีประพันธ์ไว้มีราว200กว่าเพลงโดยเพลงที่ยังไม่เคยบันทึกเสียงมีราว100กว่าเพลงจากบทเพลงช้ำรักจากเมืองชลที่เนื้อหาของเพลงส่วนหนึ่งมีว่าพี่ยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อยแต่เจ้าตัวไม่ช้ำรักแน่เพราะคนชื่อปราณีที่ปรากฏในบทเพลงคือคู่ชีวิตในเวลาต่อมาทั้งสองมีบุตรด้วยกัน4คนชาย1คนหญิง3คนวัดวลยางกูลเคยเขียนถึงนักร้องนักแต่งเพลงคนนี้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักร้องนักแต่งเพลงที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกทุ่งไทย ซึ่งน่าเสียดายที่เส้นทางของเขาจบลงด้วยการติดเหล้า การกลั่นแกล้งของบรรดานายห้างเพลงที่เอาเปรียบเขา จนสุดท้ายชีวิตของเขาก็จบลงอย่างน่าเศร้า เรื่องราวของชาตรี ศรีชลคืออุทาหรณ์ที่น่าสนใจของวงการเพลงลูกทุ่ง ย้อนอดีตกลับไปในช่วงเวลาที่เพลงลูกทุ่งคือมหรสพที่ทุกเพศทุกวัยต่างชื่นชอบ มีวงดนตรีมากมายออกแสดงกันแทบทุกวัน ชาตรี ศรีชลเป็นเด็กหนุ่มจากเมืองชลที่เริ่มต้นสมัครเข้ามาในวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่สุรพลเสียชีวิตไปพอดี ในช่วงปี 2511 ซึ่งตอนนั้นศรีนวลภรรยาของสุรพลสมบัติเจริญได้คุมวงอยู่แทน และทำหน้าที่ดูแลจังหวะกับแต่งเพลงให้ ชีวิตในวงก็ค่อนข้างเรื่อยเปื่อย ชาตรีเริ่มทำหน้าที่แต่งเพลงให้วงและศรีนวล โดยเพลงแรกของเขาที่แต่งให้วงคือเพลงรักหน่อยนะ ที่ทำให้ศรีนวลดังอีกครั้ง และนั่นเองที่ทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนสนิทของเขานามว่าพีรพลแสนสุข ใช่แล้วพีรพลคนที่ต่อมาคือสามีคนแรกของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ทั้งคู่รู้จักสนิทสนมในวงด้วยกันและมีความสามารถในการเล่นดนตรีแต่งเพลงเหมือนกันเฉพาะชาตรี ศรีชลนั้นเรียกได้ว่าอัจฉริยะของวงการด้วยซ้ำมีการเล่าว่าแม้จะเมาเหล้าก็ตามแต่เขาสามารถแต่งเพลงระหว่างเมาได้ถึง10เพลงหลายคนบอกว่าถ้าไม่เมาเขาแต่งเพลงไม่ได้เหมือนกันพรสวรรค์ของชาตรี ศรีชลกับเสียงเพลงไพเราะของเขาทำให้กลายเป็นนักร้องที่มีคนสนใจบวกกับการ entertain คนดูทำให้เขามีโอกาสได้บันทึกเสียงเพลงเป็นครั้งแรกในปี 2512 ก่อนชื่อเสียงของเขาจะมากขึ้นเรื่อยๆ ชาตรีออกจากวงศรีนวลในปี 2513 และเริ่มตั้งวงของตัวเองในช่วงแรกของเขานั้นชีวิตของชาตรีกำลังไปได้สวยงามมีทั้งงานแสดงและบันทึกเสียงเพลงมากมายแถมยังเป็นพวกร้องเพลงได้ไม่เลิกเลิกงานแล้วก็ไปร้องเพลงตามร้านอาหารต่อทว่าความดังของชาตรีก็ต้องจบลงเมื่อเขาถูกจับกุมในข้อหาหนีทหารต้องติดคุกไปหลายปีทีเดียวเล่นเอาชีวิตของเขาย่ำแย่ไปชั่วขณะวัดวรยางกูลกล่าวถึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากนิสัยของชาตรีที่แต่งเพลงเก็บเงินเองจนไม่แบ่งให้พวกนายห้างใหญ่ๆที่เป็นเสมือนขาใหญ่ของวงการนี้เลยแม้จะมีเสียงเตือนว่าให้เขายอมแก่ค่ายใหญ่พวกนั้นก็ตามแต่ชาตรีไม่ยอมหักยอมงอกับฝั่งนั้นแถมตัวเองมีชนะเรื่องนี้ด้วยหากเขายอมเสียเปรียบคงไม่ติดคุกไปแล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังออกจากคุกมาเขากลับมาตั้งวงใหม่อีกครั้งและเริ่มกลับมาดังด้วยเพลงที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นสมัครรักสมัครแฟนสาวผักไห่วอนแฟนเพลงเมาเหล้าเมารักกระนั้นเองชีวิตของเขาที่คล้องแวะกับเหล้ามาตลอดทำให้สุขภาพย่ำแย่บ่อยครั้งต้องหิ้วปีกขึ้นมาแสดงด้วยซ้ำไป กระนั้นชาตรี ศรีชลก็แต่งเพลงทิ้งไว้กว่า 200 เพลงและ 100 เพลงที่กล่าวกันว่ายังไม่ได้นำมาขับร้องด้วยซ้ำเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการค้นพบเพลงของเขาที่บ้านเพิ่มเติมพร้อมกับลายมือของชาตรีที่ทิ้งเอาไว้ยืนยันว่านี่คือเพลงของเขาแต่คำถามคือเขายังมีเพลงที่แต่งเอาไว้กี่เพลงกันแน่นำไปสู่การสังคายนาครั้งใหญ่ในการตามหาเพลงของชาตรีที่เหลือทิ้งเอาไว้ในฐานะมรดกของวงการด้วยซ้ำช่วงท้ายของชีวิตชาตรี ศรีชลเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบ่อยสุขภาพเสื่อมโทรมไวเนื่องจากดื่มสุราหนักจนท้ายที่สุดก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลชลบุรีจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2532 รวมอายุได้ 40 ปี ครั้งงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งแรกเอกวีศรีชลบุตรชายคนเดียวของเขาได้ร้องเพลงสาวผักไห่แทนผู้พ่อนับแต่นั้นมาข่าวคราวครอบครัวศรีชลก็เงียบหายไป ปราณีผู้หญิงในบทเพลงช้ำรักจากเมืองชลที่ชาตรีเขียนถึงวันนี้อยู่กับลูกสาว2 คนและหลานอีก1 คนข้างวัดไก่เตี้ยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ปทุมธานีขายอาหารตามโรงงานปัจจุบันเปิดร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และประดับยนต์ส่วนลูกสาวเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือในตลาดพูนทรัพย์บางพูนชื่อร้านเอหลังการสูญเสียชาตรี 10 ปีเอกวีศรีชลลูกชายคนเดียวก็จากไปด้วยโรคลมชักเมื่อปี 2542 ถึงวันครบรอบการเสียชีวิตของชาตรีครอบครัวจะเดินทางไปไหว้กระดูกที่วัดนากระรอกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีบ้านเกิดของเขาซึ่งได้นำกระดูกของลูกชายไปไว้คู่กันที่นั่นสมัยชาตรียังอยู่ปราณีเป็นนักร้องอยู่กับวงศรีนวลเดินสายไปด้วยกันได้อัดเสียง2เพลงคือรอทหารและเพลงตกลงในชื่อปราณีศรีชลจากนั้นตั้งวงดนตรีด้วยกันและมาหยุดวงเนื่องจากชาตรีถูกจับเรื่องหนีทหารช่วงติดคุกอยู่ที่อำเภอแกลงชาตรีแต่งเพลงชื่อตารางและออกจากคุกในยุคที่สายันสัญญาโด่งดังมากนิสัยเป็นคนดื่มเหล้าเก่งดื่มไม่เป็นเวลาตอนเมาเมาสมองจะแล่นมีอารมณ์ศิลปินเจ้าระเบียบและใจดีเพื่อนฝูงเดือดร้อนก็ช่วยเหลือในวงการเพลงลูกทุ่งชาตรีถือว่าเป็นนักเพลงขี้เมาตัวจริงยิ่งเมายิ่งไหลลื่นตรงข้ามพอเลิกเมากลับเขียนเพลงไม่ค่อยได้เรื่องออกอ่าวออกทะเลเขาให้สัมภาษณ์ไว้ในราชาเสียงทองฉบับที่ 22 ธันวาคม 2527 ว่าช่วงปี 2527 ได้เลิกเหล้าเลิกยาเสพติดเด็ดขาดเหลือเพียงสูบบุหรี่กรองทิพย์อย่างเดียวร้องเพลงประจำที่ธนบุรีคาเฟ่ผลงานช่วงไม่เมาของเขาปีนั้นคือชุดสาวสวยเมืองนนท์ออกมาก็แป๊กเรียบร้อยบางเพลงก็วนไปเวียนมาเหมือนคนเมาเวลาไม่เมาแต่งเพลงเหมือนคนเมาแต่ตอนเมาเมาแต่งเพลงดีดีความที่ชอบกัญชาเขาจึงเอามาตั้งเป็นชื่อในการร้องเพลงว่าชาตรี ฮีโร่ของเขาคือคำรณ สัมบุญนานนท์นั่นก็จอมกัญชาและเสียชีวิตเพราะยาเสพติดชอบร้องเพลงคนนอกสังคมของคำรณเป็นเพลงประเภทลูกทุ่งขบฏครั้นมาเขียนและร้องเพลงสมซานบอกร่องเสียงคำรณได้ชัดเจนชาตรีบอกว่าเพลงดีๆจากอารมณ์กัญชาเช่นทหารห่วงเมียหลังคาแดงสมัครรักสมัครแฟนสมซานอย่างเพลงหลังคาแดงนั้นใช่เลยเมากัญชาแล้วจินตนาการลื่นไหลส่วนเพลงอื่นๆนั้นเขียนออกมาเป็นเรื่องเป็นราวอย่างน่าทึ่ง ชาตรีเล่าให้ฟังถึงงานเพลงสาวผักไห่ว่าวันหนึ่งราวปี 2517 ช่วงนั้นฉีดผงขาวเข้าเส้นเป็นประจำตกบ่ายว่างๆก็มานั่งกินเหล้าแถวปากซอยบุปผาสวรรค์กับทมนทีทองเพื่อนนักร้องอีกคนหนึ่งเมาได้ที่อารมณ์เพลงก็มาเมาหนักทั้งเมาผงขาวและเมาเหล้าโอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยาอารมณ์ไหลไปโดยไม่เคยใกล้ชิดผักไห่หรือสาววิไลใครเลยสระไอพาไปแท้ๆ20 นาทีเพลงเสร็จอย่างลงตัวเสร็จในขณะที่คนแต่งทั้งเมาทั้งเบลอเพราะฤทธิ์ผงขาวผสมเหล้าขาวนั่นเองเพลงเสร็จบอกขายให้ทมนาทีทองในราคา100 บาทเพื่อหาค่าเหล้าทมไม่ซื้อเพราะเห็นว่ายังเมาอยู่ชาตรีโกรธพับกระดาษเพลงใส่กระเป๋าต่อมามนเมืองเหนือชวนมาอัดเพลงสาวผักไห่ดังระเบิดพีระตรีบุปผาทำดนตรีเพลงนี้อย่างน่าฟังผักไห่สำหรับชาตรีศรีชลนั้นเคยเห็นแต่ป้ายทางหลวงเท่านั้นเองเป็นเพราะความเมาและสละไอพาไปในอารมณ์กวีโดยแท้